ครับ เอฟ ซี วันนี้เรากลับมาที่สวนพี่เนี้ยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี หลายคนถามเรื่องหลายเรื่องเลยของสวนพี่เนี้ยเนี่ยวันนี้เรากลับมาอีกรอบหนึ่งเพื่ออัปเดตกัน เดี๋ยวเราให้ดูตรงนี้ก่อนเนาะเนี่ย มันเป็นแบบ เอาตั้งแต่ดินนะพี่เนี้ยนะ มันเป็นดินเขา
ครับ
ดินเขา เนี่ยมันเป็นดินเขามันจะออกเป็นไงเม็ดเม็ดหน่อย
เป็นเม็ดเม็ดเป็นหิน มีหินมีเม็ด
มีหินมีเม็ด เนี่ยเนี่ยไล่ขึ้นไปตรงเนี้ยนะ อืม โหแล้วดอกเต็มไปหมดตอนนี้
ครับ
อืม เดี๋ยวให้ เอฟ ซี สำรวจดอกก่อนตั้งแต่หัวแบงเลย อันนี้ยังไม่หัวเนาะเพราะมันลงไปข้างล่างอีก
ครับ เดี๋ยวจากนี้เราไปทางด้านหลังที่เราเดินมา
อ๋อมันมีมันมีลงลงไปข้างล่าง
ครับ
อันนี้คือดอกจริง
ครับ
ไม่ได้เอาอะไรมาเสียบไว้พี่เนี้ย
อ๋อ
ฮะ
<laughs> ดอกจริงครับ
ดอกจริงนะ
ครับ
โอ้โห จริงๆเรื่องการดูแลเราทำคลิปไปแล้ว เอฟ ซี ไปย้อนดูนะว่าพี่เนี้ยทำอะไรมั่งแต่ว่าเดี๋ยวจะถามเรื่อง เรื่องน้ำเรื่องอะไร เพราะว่าหลายคน ให้น้ำยังงงๆอยู่
อืม
ดอกไม่ออกสักทีเขางงเรื่องน้ำเนี่ย
ครับ อ่า
ว่าแต่ละสวนเป็นยังไงยังไง ครับ เดี๋ยวเราขอไปต้นนี้ดีกว่าพี่เนี้ยเราตรงนี้มันมันเนินสูงเหลือเกินกลัวหล่น <laughs> โคกสูงเหลือเกิน
เดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะลื่นได้
เดี๋ยวมันจะลื่นหล่น เนี่ย กล้องแพนมานะมีดอกทุกต้นนะ นี่ เต็มนะ โห เดี๋ยวจะถามเรื่องการจัดการต่อจากนี้ด้วยว่าดอกมาแล้วเนี่ยเนี่ยพี่เนี้ยดูยังไง เราต้นนี้ดีกว่ามีกิ่งต่ำๆให้ดู ไง นี่ดอกจริงนะ
ดอก ดอก ดอกจากปลายถึงโคนเลย
โอ้โหปลายถึงโคนนี่ของแท้นะ กิ่งนี้เป็นกระเทยเปล่าพี่เนี้ย <laughs> เอฟ ซี มีกิ่งกระเทยด้วยนะ
อัน อันนี้ก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน
นี่กิ่งกิ่งกระเทยไม่ออก <laughs> ทั้งกิ่งเลย
นี่ทางกิ่งเลย
ทั้งกิ่งเลยกิ่งกระเทย โอ้โหแล้วบนหัวนี่คืออะไรเนี่ย
อัน อันนี้เขาลักไก่มาเอง
ฮะ โอ้โห เราข้างนี้ดีกว่าเดี๋ยวให้กล้องออกไปข้างนอกทีนี้เรา กล้องกล้องกล้องหัวจะหลุดละหมุน
อันนี้ อันนี้เห็นดอกแต่ยังแต่งแขนงไม่เสร็จเลยอะ
เนอะ
มาเพราะ
แล้วเนี่ยเนี่ย พี่เนี้ยคือไม่ไปยุ่งอะไรกับมันเลยเหรอ
เปล่า
มันต้องแคะแกะเกาอะไรไหม
ไม่ครับแต่มีตอนนี้มันมีผมพ่นยาพวกกันเพลี้ยไฟไปผมผ่าพ่นผ่าดอกบานอ่ะ
เหรอ
มามานี่พ่นเลยเนี่ยผมพ่นไปแล้วเพิ่งพ่นเมื่อวาน
เนี่ย คือหมวกมัน มันยังไม่ร่วงเนาะมันก็เกาะ
อ่ะครับหมวกเหนียว
เนี่ย แต่ตอนนี้มันยังไม่เย็นมากมันยังไม่เหนียวน้ำเอ
น้ำยันยังไม่
น้ำยังไม่ออก
ครับ
นะครับ
แต่วันนี้ผมผมพ่นยาผ่าดอกบานมาแล้ว
เหรอ
พวกกันเพลี้ยไฟ
กันเพี้ยเรียบร้อยนะ
ครับ กันกันเป็นหัวจีบ
อืมมันเยอะมากอะอย่างนี้มันมีโอกาสที่จะถีบกันออกไหม
ทีบยังไงก็ทีบมันต้องมันต้องสลัดบ้าง
นะ มันต้องสลัดบ้างเพราะมันเยอะมาก
ครับมันต้องสลัดตอนก่อนตอนก่อนติดลูกต้องขึ้นลูกอ่ะ
อืม โหข้างหลังก็อะไรเนี่ย โหนี่พวงอะไรนะ <laughs> อันนี้
พวงไว้นี่ต้องระวังหนอนเลยนะเนี่ยหนอน
แกงเขียวหวานต้องเข้านะ อ่ะพี่เนี้ย
ครับ
โอ้โหอ่ะพี่เนี้ยพี่เนี้ยมุดมาเชิญมาข้างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราได้ถามกันแล้ว นะ กล้องได้ไหม เออ
เห็นดอกแห้ง
เราช่วยดึงออกหน่อยอันนี้ โหแน่นมากอ่ะ
หนอนน่ะเนี่ยวันนี้
ไม่งั้นจะมีใยมีใยหนอนใช่ไหม
ต้องระวังหนอน อ่าฮะ
นี่ เอฟ ซีต้องระวังนะนี่
นี่ ขนาดพ่นยาพ่นยา ระวังเรื่องหนอนมาตลอด
อ่า
ยังมีบ้าง
หนอนชักใยละ
ครับ
อืม
แต่แต่โดยรวมก็ถือว่าดีนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะเอานับหนึ่งเลยนะพี่เนี้ยนะ
ครับ
หลายคนอ่ะสงสัยเรื่องเอ๊ะทำสารเมื่อไหร่ทำไมได้ดอกรุ่นนี้มา
อ๋อ
แปลงเราเนี่ยทำสารเมื่อไหร่
รุ่นนี้แปลงเนี่ยผมทำสารวันสิบสี่กันยา สิบสี่กันยา
สิบสี่กันยา วันนี้วันที่สาม สามที่สอง
สาม สามห้าสิวันนี้
วันนี้ห้าเหรอ ห้าธันวา
ห้าธันวา
ห้าธันวาได้ได้ชุดนี้มาได้ชุดนั้นมานะ
ครับ
นะครับ อ่ะสิบสี่กันยาเราทำสารไปเนี่ย เราใช้สารเท่าไหร่
สารผมใช้หกร้อยซีซีนะต่อน้ำสองร้อยลิตรสารยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร
ครับ
กับทุเรียนแปดปี
ครับ
นี่แปดปีนะแต่มันต้นใหญ่มาก นะ แล้วก่อนที่ทำสารเนี่ยพี่เนี้ยทำชุดใบมากี่ใบ
สองใบ ทำได้สองใบแต่แต่รู้สึกว่าใบแรกอ่ะผมได้
สอง เต็มเต็มเลย อืม
ได้ไม่ค่อยดีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มามาได้ใบสวยใบสอง
อ่าอ่า อื
พอใบสองเพเพสลาด
ม เพสลาดก็ช่วงกันยา
ครับสิบ ช่วงกันยา
เราก็ทำสารเลย
แล้วผมทำพ่นสารเลยครับ
สิบสี่กันยา
สิบสี่กันยา
อ่ะสิบสี่กันยาพ่นสารเลยนะครับครั้งเดียว
ครั้งเดียวพ่นนอกพ่นใน พ่นพ่นทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในด้วย
ข้างในด้วยอ๋อแต่ว่าแต่ว่าครั้งเดียวนั่นแหละ
ในในตรงที่ ครั้งเดียวนั่นแหละ
แต่พ่นทั้งนอกข้างใน
ครับ
อืม ครั้งเดียวเลย แล้วหลังจากที่เราพ่นสารอ่ะเราทำอะไรต่อ
ผมก็พ่นสะสมมา
สะสมอาหารยังสะสมอยู่
มาเรื่อยๆเลยครับ
ก็คือนอกหรือในรอบนี้
เอ่อผลสะสมก็ เอ่อนอกแต่บางครั้งมันก็ทางในมันก็ได้อยู่แล้ว
อ๋อเราเน้นฉีดข้างนอกเดี๋ยวมันเข้าข้างในเอง
เช่นเน้นเน้นเชียงนอกครับแต่ข้างในบางครั้งก็มาวนฉีดบ้าง
อ่าอ่าอันนี้คือสะสมปกติก่อน
ปกติไม่ได้ทำอะไรมาเรื่อยๆ
ก็ ก็ยังใช้อาหารตัวเดิม
ครับ
ตั้งแต่ทำใบ
ตั้งแต่ทำใบ
ไอ ไนน์ เทอร์แพน
ครับ
ยาวมาเลย
มาเลย
อ๋อ แล้วก็สะสมมาเรื่อยจน จนเมื่อไหร่อ่ะพี่มันถึงจะรู้ว่ามีฟอร์มดอกมาหรือมันต้องงดน้ำช่วยหรืออะไรช่วงนั้น
อ๋อ เออ มาเรื่อยๆเอ่อช่วงนั้นมันก็ยังมีแขนงอยู่นะก็ยังไม่ได้เกี่ยวแล้วผมก็มามาพอดีมันมีลมหนาวมา
ครับ
พอดีมีลมหนาวมาผมใช้จังหวะนั้นอะกักน้ำเลยพอดีใบใบมันตัน ใบตันช่วงนั้นพอดีเลยช่วงลมหนาวมาเนี่ยใบเราตันมาแล้ว
อ๋อพี่เนี้ยทำสารอ่ะตอนเพสลาด
ครับ
แล้วพอใบตันถึงจะกักน้ำ
ใช่
ถูกต้องนะ
ถูกต้อง
เพราะบางคนอ่ะคิดว่าทำสารแล้วต้องกักเลยแต่ใบตัวเองไม่พร้อมไง
ยังยัง
ไม่ไม่ได้นะ เอฟ ซี ต้องให้ใบตันแล้วกักน้ำ
ถ้าใบถ้าใบไม่ตันจริงเพอถ้าเกิดอากาศแล้งเองต้องรดน้ำต่อด้วย
เออเออยังต้องรดน้ำนะถ้าไม่ตันจริงนะ
ครับ
แล้วก็ หลังจากที่เราเริ่มกักน้ำเนี่ยกี่วันที่พี่บอกว่าลมหนาวมันเริ่มมา
อ่า ครั้งแรกผมกักไปประมาณสี่ถึงห้าวันกักได้สี่วันที่ห้าฝนตก
สี่วัน อ๋อที่เล่าให้ฟังว่าสี่วันฝนตกแล้ว
ครับ
อ๋อ
พอฝนตกมา พอหลังจากฝนตกผมเขาเอ่อฝนเขาก็แล้งให้ต่ออีกอยู่ได้อีกประมาณหกวัน
อืม
ละที่ไอชุดหลังมันหกวันเนี่ยมันสังเกตใบในใบในเริ่มเหลือง มีใบในเริ่มเหลืองเหลืองนิดหน่อยพอแค่พอเห็นเหลือง
อ๋อ
ก็
หมาย หมายถึงว่าพี่เนี้ยกักต่อเนื่องมาแต่ว่ามันมีฝนมาขั้นช่วงหนึ่ง
ครับ ขั้นกลางครับ
หลังจากฝนหยุดแล้วก็อีกหกวัน
ครับ
ยังไม่ให้น้ำมัน
อ่าฮะ
เริ่มสังเกตเห็นใบเหลือง
เริ่มสังเกตเห็นใบเหลือง
อ๋อ
แต่ถ้าฝนไม่ตกนะถ้าฝนไม่ตกผมก็ กักอยู่ประมาณไม่เกินสิบวันถ้าฝนไม่ตกอ่ะ
ที่ตั้งใจไว้ยังไงก็สิบวัน
ที่ตั้งใจไว้อ่าฮะ
อืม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 
แล้วไอ้ก่อนช่วงสิบวันเนี่ยจะมาสังเกตดูใบอ่ะถ้าเกิดใบในเหลืองผมเอาใบในเหลืองอย่างเดียวใบในเหลืองนิดหน่อย
ครับ เออ
เออแล้วผมจะให้น้ำเลยให้น้ำเยอะๆเลยให้ไปน้ำแบบเต็มทรงพุ่มไปเลย
เต็มก็ตีไปข้างนอกได้ไหม
ได้ผมให้ผมให้แบบนั้นเลย
อ๋อมัน
แต่อันนี้อันนี้มันเป็นของผมนะผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นเขาทำยังไงอันนี้เป็นถือว่าเป็นผมทำแบบนี้
อืมอืม คือมันเป็นหัวที่เราเห็นอะใบพัดเนาะ
ครับ อันนี้ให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 ้น้ำเนี่ยชนถึงกันทั้งแปลง
ที่ อ๋อมันตีชนกันเลย
ตีชนเลยครับเนี่ยเปียกทั้งหมดเลย
แสดงว่าออกหลุดโคกไปเลย
หลุดเลย ผมผมไม่ได้ให้เลี้ยงแบบเปียกแค่ในตรงภูมิผมไม่ได้อย่างนั้นหรอกแต่เนี่ย
อ๋อ ครับ
ผมผมผมคิดว่านี่คือการกระตุกอะคือการกระตุกเออ
กระตุกเพราะเพราะใบในเริ่มเหลือง
ภาษาผมคือการกระตุกน้ำเออกระตุก
อ๋อ แต่ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่ามีมาฟอร์มตาดอก
ใช่ใช่อ่าฮะอาจจะมีนิดหน่อยแล้วมันมีนิดนิดหน่อยหน่อย
อ๋อเราพอเห็นอยู่
พอเห็นอยู่
อ๋ออ่ะ เอฟ ซี พอพอประมาณภาพรวมคือกักน้ำสิบวัน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ